นฟูเราต้องการแผ่นดินพระองค์แผ่นดินพระองค์และการฟื้นฟู แผ่นดินพระองค์แผ่นดินพระองค์และการฟื้นฟู แผ่นดินพระองค์แผ่นดินพระองค์และการฟื้นฟู เทมา กำแพงทลาย พระวิญญาณเทมา สวรรค์เคลื่อนมา พระวิญญาณเทมา กำแพงทลาย พระวิญญาณเทมา สวรรค์เคลื่อนมา Spirit break out, Spirit break out, break out walls down,
Break
our walls down. Spirit break out.
Heaven come down.
เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยพระคำของพระองค์ในอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สอง และพระวิญญาณของพระยาเวห์จะทรงอยู่บนท่าน คือพระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งคำปรึกษา และอานุภาพ พระวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระยาเวห์
ขอ พระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ ที่อยู่เหนือ กเรา วันนี้
ขอพระวิญญาณแห่งพระปัญญา สำแดงปัญญาแก่เราทั้งหลาย
ให้เราได้มีความเข้าใจ ให้เราได้มีปัญญา มาจากเบื้องบน อยู่เหนือพวกเรา
โปรดสำแดงปัญญา และความเข้าใจ มากขึ้นในพวกเราทุกคน
อย่าให้เราเป็นเหมือน คนโง่ที่ไม่มีปัญญา แต่ให้เราแสวงหาความเข้าใจจากพระองค์
พระเจ้าเราขอ ให้เป็นปัญญาของพระองค์ มากขึ้นใน ชีวิตเรา
ให้สายตาของเรา จับจ้องที่พระองค์ ได้มีปัญญา จากการใช้เวลากับพระองค์ ให้เราได้มีปัญญา ให้เราได้มีความเข้าใจ ให้เราได้มีปัญญา ให้เราได้มีความเข้าใจให้เราได้มีปัญญา ให้เราได้มีความเข้าใจให้เราได้มีปัญญา ให้เราได้มีความเข้าใจ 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 จากพระวิญญาณ
ของพระองค์พระยาเวห์ ขอพระวิญญาณแห่งคำปรึกษา และอานุภาพ และพระวิญญาณแห่งความรู้ความยำเกรงของพระยาเวห์ เพื่อเราจะเข้าใจพระองค์มากขึ้น เพราะความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของทุกสิ่ง เป็นที่เริ่มต้นของปัญญา
เราทูล ขอ ถ้อยคำแห่งสติปัญญาความรู้ของพระองค์ เหนือชีวิตของเรา
ขอความยำเกรงพระเจ้า เริ่มต้นใน เราและคริสตจักรพระองค์
ที่จะใช้เวลาสนิทสนมกับพระองค์และได้ความเข้าใจ และได้สติปัญญาให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาเหนือชีวิตของเรา
ขอพระวิญญาณ แห่งคำปรึกษา ผู้นำเรา ในงานของพระองค์ขอคำปรึกษา ให้เราทำงานพระองค์ด้วยการทรงนำและอานุภาพ และฤทธา หมายสำคัญ การเยียวยา ขอพระองค์ทรงนำ
เมื่อพระองค์เปิดเผยเราจะทำตามเมื่อพระองค์สำแดง เราจะทำตามเมื่อพระองค์เปิดเผยเราจะทำตามเมื่อพระองค์สำแดง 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 เราจะทำตาม
ด้วยความยำเกรงพระองค์ ด้วยความยำเกรงพระองค์
ด้วยความยำเกรงพระองค์
ด้วยความยำเกรงพระองค์
ด้วยความยำเกรงพระองค์ ความยำเกรงขอความยำเกรงกลับมาสู่คริสตจักรไทยให้เราได้ยำเกรงพระองค์ และถวายเกียรติพระองค์อย่างที่สมคู่ควร
ความยำเกรงพระองค์เป็นที่เริ่มต้นแห่งปัญญา ความยำเกรงพระองค์เป็นที่เริ่มต้นแห่งปัญญา
ความยำเกรงพระองค์เป็นที่เริ่มต้นแห่งปัญญา ความยำเกรงพระองค์เป็นที่เริ่มต้นแห่งปัญญา ความยำเกรงพระองค์เป็นที่เริ่มต้นแห่งปัญญา
เราจะอธิษฐาน จาก คำอธิษฐานของอัครทูต ท่านอาจารย์เปาโลที่เขียน อยู่ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด ถึงข้อยี่สิบ ข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงพระสิริ ทรงให้ท่านทั้งหลาย มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยปัญญา และการสำแดง เพื่อท่านจะรู้จักพระองค์ ขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น เพื่อท่านจะได้รู้ว่า พระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่าน ในการทรงเรียกท่านนั้น และจะได้รู้ว่า มรดกที่มีศักดิ์ศรี ของพระองค์ สำหรับธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไร และจะรู้ว่า ฤทธานุภาพของพระองค์ ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไร สำหรับเราที่เชื่อนั้น เป็นฤทธิเดชเดียวกันกับการกระทำกิจอันทรงอานุภาพทรงพลังที่พระองค์ทรงทำให้พระคริสต์ ฟื้นคืนพระชนขึ้นจากความตาย และประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ พระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบ ในฉบับของ The Passion Translation ข้าพเจ้า อธิษฐาน ขอให้พระบิดาผู้ทรงพระสิริ พระเจ้าของเรา ทรงต่อความมั่งคั่ง ของพระพระวิญญาณแห่งปัญญา พระวิญญาณแห่งการเปิดเผยสำแดง ให้กับท่าน ผ่านทางความใกล้ชิดสนิทที่ลึกซึ้งกับพระองค์ ข้าพเจ้าอธิษฐานให้พระวิญญาณแห่งปัญญา และพระวิญญาณแห่งความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งการเปิดเผยสำแดง ให้ท่านได้รู้จักกับพระองค์ ให้ตาใจของท่านสว่างขึ้น เต็มไปด้วยความสว่างไสว เข้าใจถึงความหวังในการทรงเรียก พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานที่ ลูกจะเห็น ถึงความเข้าใจ ว่าพระองค์ทรงเรียกลูกให้ทำอะไร ความหวังของการทรงเรียกพระองค์ทรงมอบหมาย ทรงเรียกลูกให้ทำอะไร ลูกอธิษฐานที่ลูกจะเข้าใจ ว่าสง่าราศี ของการที่ลูกเป็นมรดกของพระองค์ ลูกเป็นของพระองค์ ไม่ได้เป็นของผู้อื่นเลย ลูกเป็นของพระเจ้าเป็นของพระบิดา ลูกเป็นของพระองค์ ลูกเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ ลูกเป็นใครในสายตาพระองค์ พระองค์เจ้า ขอให้ลูกได้เห็น สง่าราศีของการที่เป็นลูกของพระเจ้า ความงดงามที่จะเป็น มรดก ล้ำค่าของพระองค์ เป็นเพชรเม็ดงามในพระหัตถ์พระองค์ ลูกเป็นของพระองค์และพระองค์เป็นของลูก เป็นลูกที่รักยิ่ง เป็นเจ้าสาวที่รักยิ่งของพระเยซู ลูกอธิษฐานที่ลูกจะเดิน ไปในฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ รู้ถึงฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงให้กับลูกเป็นฤทธิเดชอันเดียวกันที่พระองค์ทรงทำให้พระเยซูฟื้นคืนพระชน พระองค์เจ้า เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา การสำแดงที่ครบบริบูรณ์ พระวิญญาณแห่งปัญญาและอานุภาพพระวิญญาณแห่งการให้คำปรึกษาและความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่หมายสำคัญและอัศจรรย์ เหมือนที่พระองค์ทรงทำในคริสตจักรยุคแรก ทำให้ชุมชนของพระองค์ยำเกรงพระองค์ยิ่งนัก พระองค์เจ้าลูกอธิษฐาน ที่คำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลที่เฝ้าอธิษฐานเพื่อคริสตจักร จะสำเร็จ พระวิญญาณแห่งปัญญาและพระวิญญาณแห่งความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งการเปิดเผยสำแดง ขอสำแดงให้เรารู้จักพระเจ้าที่แท้จริงรู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์เป็น มีความมั่นใจ ในความรักยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อเรารู้ว่าเราเป็นใครเมื่อเรามองเห็น พระเนตรที่เปลี่ยนไปด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เราจะเห็นความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา สายตาของพระองค์ที่มองเรา เราเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ พระเจ้าเราจะไว้ใจในฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราจะยำเกรงพระองค์ ในชีวิตของเรา เดินไปกับพระวิญญาณแห่งปัญญาและพระวิญญาณแห่งความเข้าใจ เดินไปกับพระวิญญาณแห่งการเปิดเผยสำแดงและอานุภาพ เดินไปกับพระวิญญาณแห่งการให้คำปรึกษา พระองค์เจ้าชีวิตเราจะไม่เดินในความมืดอย่าอยู่ในความสว่างของพระองค์ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามเราไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตและเราจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ฮาเลลูยา พระเจ้าขอเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมา ท่วมท้นทุกพื้นที่ในชีวิตของเรา เป็นของพระองค์พระองค์เจ้า จิตใจความคิดจิตวิญญาณร่างกายเราเป็นของพระเยซู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเป็นของพระองค์พระองค์เจ้า พระบิดา ผู้ทรงพระสิริ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมา พระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้า ความบริบูรณ์แห่งการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่วมท้นคริสตจักรของพระองค์ที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชเต็มไปด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มด้วยพระปัญญาและการสำแดงเต็มไปด้วยชีวิตที่รู้จักพระเจ้า เต็มไปด้วยความสว่างของพระองค์